สวัสดีค่ะ มะแมราศีกันย์นะคะ ในคลิปนี้มะแมจะเน้นสิบล่างคู่หายสอนอล่างสายแข็งและแต้มล่างสายปังค่ะ ก่อนเข้าไปรับชม ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สิบล่างสูตรดอกสโหนดอกสะเดา งวดที่แล้วดับสิบล่างสามออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน สูตรดอกสโหนดอกสะเดาตัดสิบล่างเก้าค่ะ สิบล่างสูตรทิวลิป งวดที่แล้วตัดสิบล่างห้าออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน ทิวลิปตัดสิบล่างแปดค่ะ สิบล่างสูตรดอกจิกในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนก็ตัดแปดชนสูตรทิวลิปนะคะ งวดที่แล้วดอกจิกตัดสิบล่างสองออกสี่ห้าผ่านนะคะ สถิติของดอกจิกเดินดีมากๆค่ะ สิบล่างของแอดตัวลายพารวยงวดที่แล้วตัดหกออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน แอดตัวลายพารวยตัดสิบล่างเจ็ดค่ะ สิบล่างสูตรเด็ดสูตรมหาเทพเดินดีเวอร์ค่ะ งวดที่แล้วตัดสิบล่างเก้าออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน สูตรมหาเทพตัดสิบล่างห้าค่ะ และแอสโซยุก็ตัดสิบล่างห้าชนสูตรมหาเทพของมะแม่ด้วยนะคะ ดับชนกันแบบนี้มั่นใจว่าผ่านแน่นอนค่ะ สิบล่างสายแข็งของแอด พี เค เดินดีมากๆค่ะ งวดที่แล้วตัดสิบล่างแปดออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน แอด พี เค ตัดสิบล่างหกค่ะ และสิบล่างสายแข็งของแอดแมงปองวดที่แล้วตัดสิบล่างเจ็ดกับแปดออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนแอดแมงปอตัดสิบล่างเจ็ดกับแปดเหมือนงวดที่แล้วเลยค่ะ สิบล่างสูตรเคโลของมะแมงวดที่แล้วตัดสิบล่างหนึ่งกับสองออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสูตรเคโรตัดสิบล่างแปดกับเก้าค่ะ สิบล่างสายแข็งของแอดเบียร์งวดที่แล้วตัดหกกับเก้าออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนแอดเบียร์ให้สองกับห้าไม่มาที่สิบล่างค่ะ ดับล่างสูตรโบเกอร์มะแมงวดที่แล้วตัดล่างเก้าออกสี่ห้าผ่านนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนโบเกอร์มะแมตัดล่างแปดค่ะ เด่นล่างมะแมงวดที่แล้วให้เด่นล่างศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนมะแมให้เด่นล่างศูนย์ สอง สี่ เก้า และกลุ่มเลขหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปดจะไม่มาด้วยกันนะคะ คู่หายสอนอล่างสูตรมังกรหนึ่งงวดที่แล้วรับกินสี่สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าสี่และเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกสี่ห้าผ่านนะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนมังกรหนึ่งรับกินศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์และหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรมังกรสองงวดที่แล้วรับกินศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์และหก หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หกออกสี่ห้าผ่านนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนมังกรสองรับกินศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์และสี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรมังกรสามงวดที่แล้วรับกิน ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ และ สาม สาม ห้า ห้า สาม ห้า ห้า สาม ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน มังกรสามรับกิน หก หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก และ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรนาคี งวดที่แล้วรับกิน สอง สอง สาม สาม สอง สาม สาม สอง ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน นาคีรับกินล่าง ห้า ห้า หก หก ห้า หก หก ห้า และ สาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ สาม ค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรมะแมราศีกันย์ งวดที่แล้วรับกิน สอง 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 ห้า สอง หก ห้า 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 สอง ห้า หก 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 สอง หก ห้า ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน มะแมราศีกันย์ รับกิน หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด สอง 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 หนึ่ง สอง แปด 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 หนึ่ง แปด สอง ค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรนกแก้ว งวดที่แล้วรับกิน สี่ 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 เจ็ด สี่ แปด เจ็ด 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 สี่ เจ็ด แปด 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 สี่ แปด เจ็ด ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน นกแก้วรับกิน ศูนย์ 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 หก ศูนย์ เก้า หก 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 ศูนย์ หก เก้า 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 ศูนย์ เก้า หก ค่ะ คู่หายสอนอล่างชุดแปด งวดที่แล้วรับกิน สาม สาม หก หก สาม หก หก สาม ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ชุดแปด รับกินล่าง สอง สอง เก้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง ค่ะ คู่หายสอนอล่างชุดห้า งวดที่แล้วรับกิน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ชุดห้า รับกิน แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า เก้า แปด ค่ะ คู่หายสอนอล่างชุดเก้า งวดที่แล้วรับกิน ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ออก สี่ ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ชุดเก้า รับกิน ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ คู่หายสอนอล่างชุดสิบงวดที่แล้วรับกิน ห้าห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้า ออก สี่ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ชุดสิบ รับกิน สองสองแปดแปด สองแปดแปดสอง ค่ะ คู่หายสอนอล่างสูตรกุหลาบดำ งวดที่แล้วรับกิน แปดแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้าแปด ออก สี่ห้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน กุหลาบดำรับกิน สองสองสามสาม สองสามสามสอง ค่ะ และขอปิดท้ายคลิปด้วยสูตรแต้มเดินดีของมะแม สูตรพิราบขาว งวดที่แล้วตัดแต้มล่างแต้มแปด ออก สี่ห้าแต้มเก้า ผ่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พิราบขาวตัดแต้มล่างแต้มเจ็ดค่ะ หากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ข้อมูลสูตรที่มะแมนำมาเสนอนั้น เป็นเพียงแนวทางที่จะช่วยให้ท่าน คัดและตัดให้เหลือน้อยหาง หรือประหยัดต้นทุนนั่นเองค่ะ หากท่านชอบช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะแมราศีกันย์ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ